ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ฮ่าอ้าว ดวงรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้าถึงตาของลัคนาราศีสิงห์แล้ว นะลัคนาราศีสิงห์ดาวพุธนะครับย้ายมาเล็งลัคนาราศีสิงห์ ดาวพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วย ย้ายไปอยู่กับดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์เองก็คือดาวอาทิตย์แล้วก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ พูดง่ายๆคือดาว3ดวงเล็งไปที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับส่วนไอ้ดาว พฤหัสกับดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในเรือนอาริอยู่ ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ ไอ้เรื่องการเงินของชาวสิงห์ในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวสิงห์ ก็จะมีความจุกจิกใจในเรื่องการเงินเหมือนกันนะจะบอกว่าปลอดโปร่งก็คงไม่ใช่หรอกมันก็มีเรื่องจุกจิกใจเหมือนกันในเรื่องการเงินการทอง แต่ในความจุกจิกใจอันนี้มันก็ยังมีรายได้ยังมีอินคัมเข้ามาแต่มันเป็นการหารายได้ที่ การเงินมันถูกใช้ออกไปอย่างรวดเร็วอ่ะเพราะว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมันไปอยู่ในเรือน คู่ครองแต่มันไปอยู่ในเรือนของดาวราหูซึ่งไอ้ราหูกับพุธเนี่ยมันไม่ถูกกัน นะครับมันจึงทำให้ ชาวสิงห์ รายจ่ายจุกจิกเยอะนะเปิดมาวันจันทร์ก็มีรายจ่ายเลยนะครับพอเข้าวันอังคาร พุธพฤหัสนะอังคารพุธพฤหัส3วันนี้ก็ happy ขึ้นนะแต่ก็ยังเป็น3วันที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เหมือนกับมันมีความไม่ค่อยสบายใจหม่นใจอยู่อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวศุกร์มันเล็งลักไง ศุกร์เล็งลักมันเป็นพินทุบาทมันก็ลึกๆยังมีความกังวลใจอะไรของมันอยู่นั่นแหละนะทีนี้ศุกร์กับราหูเนี่ยมันสลับเรือนกัน นะครับมันสลับเรือนกันต้องบอกว่าการสลับเรือนของดาวแบบนี้มันส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ มีโอกาสนะคนโสดมีโอกาสจะเจอความรักโดยบังเอิญแต่ว่าดีไม่ดีตอบยากเพราะว่า ดาวมันอ่านไว้ประมาณว่าจะเจอกับความรักโดยบังเอิญเพราะว่าดาวมันมีการสลับเรือนกัน ทีนี้เมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังแล้วว่าวันจันทร์เนี่ยรายจ่ายเยอะอังคารพุธพฤหัสเนี่ยโอเคขึ้นแต่งานจะเหน็ดเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์ก็ happy ขึ้นสบายใจขึ้นมันจะมีจุกจิกใจอีกวันหนึ่งคือวันอาทิตย์ นะวันอาทิตย์ที่14นะครับ14มีนาเป็นวันอาทิตย์ที่จุกจิกใจ ไม่ค่อยสบายใจมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้หงุดหงิดนะครับแล้วก็เหมือนกับชาวสิงห์จะห่วงสุขภาพของผู้ใหญ่อะห่วงสุขภาพของบุพการี นะครับหรือว่าบุพการีก็อาจจะบ่นออดๆแอดๆทำให้ ชาวสิงห์ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกัน นะก็คือในช่วงวันอาทิตย์ที่14มีนาคม ทีนี้ผมมาดูดาวทั้งหมดตรงนี้ที่ เรามองเห็นอยู่นะครับในหน้ากระดานตรงนี้ นะ ความหมายของดาวที่ส่งผลในลักษณะนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีความหมายมาก ไม่ใช่ดวงหนึ่งสองดวงนั่นก็คือดาว พฤหัสกับดาวเสาร์ซึ่งไอ้คู่นี้มันไปอยู่ในเรือนอริ ต้องบอกแบบนี้ดาวที่อยู่ในเรือนอริตรงนี้ชาวสิงห์ระวังปัญหาจุกจิกจากลูกน้องบริวารด้วย นะใครที่เป็นหัวหน้าคนมีลูกน้องบริวารที่คุณจะต้องปกครอง ดูนิดนึง นะครับเหมือนกับลูกน้องบริวารมันจะทำเรื่องจุกจิกใจเรื่องยุ่งใจมาให้ ไม่ค่อยแฮปปี้นักนะครับหรือว่าบริวารที่ช่วยงานอยู่อาจจะลาออกไปก็ได้นะยังไงก็ตามขอให้ชาวสิงห์ โชคดีนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล